เอาละครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Aey Auto Service เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ย้อนยุคหน่อย วันนี้ Nissan Big M นะ ปีจำไม่ได้ แต่เป็นเครื่องฝาแดงนะ BD25 ตัวนิยม ก็ คันนี้เป็นรถประจำที่ผมทำอยู่เรื่อยๆแหละ ก็มีอาการ เครื่องสั่นนะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน สั่นเยอะเลยแหละ สตาร์ทแทบไม่ติดเลย ติดก็สั่นมาก อย่างนี้เลยนะ หนักมากอ่ะ เดี๋ยวเร่งหน่อย ต้องเร่งช่วย เดี๋ยวไปดูควัน โอ้อลังการมากอ่ะ อย่างนี้เลยนะ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะเช็คก่อนว่ามันสั่นมาจากสูบไหนนะ โอเคเดี๋ยวลองมาปลดหัวฉีดดูครับ สูบ3สูบ1ก็อย่างที่เห็นนะ ผม test ไปแล้ว อันนี้ test ให้ดูอีกรอบนึงนะ สูบ2สูบ3ไม่ทำงาน สูบ1กับสูบ4ใช้ได้ เพราะว่าสูบ1กับสูบ4เนี่ย ปลดหัวฉีดปุ๊บนะ เครื่องดับเลยทั้งคู่2 3มีปัญหานะครับ ก็ เดี๋ยวเบื้องต้นนะ เดี๋ยวขอลองเปิดฝาวาล์วดูก่อนนะ ว่า วาล์วปกติไหมนะ เผื่อจะมีอะไรหักหรือวาล์วยงวาล์วยันอยู่ในนี้นะ คู่กลางนะ เดี๋ยวมาว่ากันอีกที ตอนนี้ผมก็เปิดฝาวาล์วออกมาดูแล้วนะครับ เบื้องต้นนะ สูบ3กระเดื่องก็ไม่โคตรนะ สูบ3ไม่น่ายันนะ แต่สูบ2ตอนนี้ เดี๋ยวขอลองหมุนจังหวะเครื่องดูอีกสักหน่อยแล้วกันนะ แต่กระเดื่องสูบ2นี่ก็ไม่ยันนะ จากหมุนดูแล้วมันไม่แกว่งนะ กระเดื่องก็ไม่หักเดี๋ยวเช็ควาล์วยันกันครับ อันนี้เป็นจังหวะสูบ1นะฮะสูบ1 top ละ ถามว่ายันไหมไม่ยันนะ แต่เดี๋ยวดูคร่าวๆอย่างนี้ก่อนยังไม่ต้องเอา feeler gauge เสียบนะฮะเดี๋ยวจะดูเน้นไปที่สูบ3และสูบ2นะโอเคครับ โอเคตอนนี้เป็นจังหวะสูบ3 top dead นะสูงสุด สูบ3ก็ไม่ยันนะ ก็ยังขยับได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวไปสูบ2ครับ อันนี้เป็นสูบ2นะ top dead แล้ว ไม่ยันนะ อันนี้ไอเสีย ไม่ยัน ส่วนตัวผมนะดูคร่าวๆแล้วอ่ะวาล์วไม่ยันตะเกียบไม่คดนะ อาจจะต้องลองสลับหัวฉีดดูก่อน ถ้าสลับหัวฉีดไม่หายนี่ก็ไม่ปั๊มก็ประเก็นแล้วครับ ตอนนี้ก็ถอดหัวฉีดออกมา4หัวแล้ว ด้านซ้ายคือ1 2 3 4นะครับ เดี๋ยวจะสลับ สูบ2ไปใส่สูบ1แบบนี้3กับ4 2 3เนี่ยเสีย ส่วนสูบ3นี่เยิ้มเลย ตอนนี้ผมก็ใส่หัวฉีดเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็สลับอย่างที่ผมแจ้งนะครับ สูบ1เนี่ยจะเป็นสูบ2แล้วผมจะย้ายคู่ที่เสีย2 3ออกริมนะฮะก็นี่ สูบ2เป็นสูบ1สูบ3เป็นสูบ4สูบ4เป็นสูบ3โอเคเดี๋ยวผมจะลองวิธีนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะหัวฉีดเสียหรือเปล่านะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองติดเครื่องกันดู เดี๋ยวผมจะคลายแป๊บสูบ2นะ สูบ2ไม่ทำงานนะครับอย่างนี้ สูบ3ก็เหมือนกันเหมือนเดิม ถ้าคลายออกแล้วเครื่องไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูสูบ1กันถ้าสูบนี้ทำงานได้ มันจะต้องดับ ก็สรุปว่าสูบ1กับสูบ4ก็ยังใช้งานได้นะสูบ2สูบ3ใช้ไม่ได้ ทั้งที่เราสลับหัวฉีดแล้วนะ ก็ แต่เท่าที่ดูเนี่ยน้ำมันมันฉีดนะ น้ำมันฉีดเลยแหละแต่เสียงเครื่องไม่ดีเสียงเครื่องกลากมากเลยมีโอกาสว่าเป็นมาจากลูกสูบหรือแหวนจากข้างในนะครับ ไม่ก็ประเก็น ประมาณนี้นะ ผมว่า ปั๊มไม่น่าจะเสียนะ เพราะหัวฉีดก็ดูมีน้ำมันนะ ปั๊มเพิ่งทำมาด้วยทำมาประมาณเกือบปีแล้วแหละ แต่ไม่น่าเสีย ก็คราวนี้เดี๋ยวคงต้องแจ้งเจ้าของรถก่อนว่าอาจจะถึงกับเปิดฝาสูบรื้อเครื่องนะครับ โอเคครับ ไม่ขึ้น วันนี้เราก็มาต่อกันที่ Big M นะฮะ ฝาแดง เดี๋ยววันนี้จะเริ่มรื้อฝาสูบแล้ว ก็เดี๋ยวจะ ยกหม้อน้ำออกอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำออกนะครับ ก็ เดี๋ยวมาตามดูกันว่า หลังจากเปิดฝาสูบแล้วจะเจออะไรบ้างนะ เอาละครับฝาสูบก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ นี่ ให้ดูสภาพก่อน ประมาณนี้นะ เห็นไหม อกกลาง อันนี้1 2 3 4นะ สูบ2สูบ3ถึงกัน โอเคไปดูที่ฝาสูบว่าถ้าฝาสูบเป็นสภาพเนี้ยปะเก็นจะเป็นยังไงนะ ไปดูที่เสื้อสูบ นี่เลย ประมาณนี้ เห็นไหมครับ อกปะเก็นระหว่างสูบ2สูบ3ขาดนะครับ นอกนั้นปกตินะ น้ำไม่เข้าหม้อน้ำด้วยนะแต่ความร้อนขึ้นแล้วก็ วิ่งไม่มีแรงนะเพราะ2สูบนี้จะไม่ทำงานนะ กำลังอัดมันข้ามนะครับ ท่อนล่างผมเช็คคร่าวๆนะไม่เป็นไรนะเพราะว่าควันขาวไม่ออกเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะก็เดี๋ยว เช็คเสื้อสูบ เช็คหน้าฝาสูบถ้าหน้าฝาสูบไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องแต่งนะครับ ก็เปลี่ยนบาเกน ก็ใช้งานได้เลย แต่รถคันนี้ก่อนที่พังเนี่ยเพราะว่าหม้อน้ำตันนะ วิ่งแล้วความร้อนขึ้นไปทีหนึ่งนะ โอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเช็คฝาสูบนะ เอามาให้ดูกันชัดๆ ประเก็นแตก เอาละครับ ผมทำการขัดทำความสะอาดหน้าฝาสูบนะ รู้สึกว่าตรงนี้ต้องแก้ จุดนี้นะ ก็จะเป็นเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย ประมาณนี้นะมันจะเป็นแบบรอยลึกอะครับ ส่วนสูบอื่นนะสวยเลย นี่สูบ3สูบ4 2 3 1 2พวกนี้ขัดแล้วใสเลยซึ่งตัวเดิมๆมันใสอยู่แล้วส่วนตัวเนี้ย เอากระดาษทรายลูบๆนะไม่หายนะ เป็นรอยตามดเลยครับ ก็ถ้าเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอา ฝาสูบไป ล้างหน้ามันหน่อยนะ ไม่รู้ล้างกี่เที่ยวนะ แต่น่าจะยังพอทำได้อยู่นะ ยังมียุบๆหน่อย เพราะเกณฑ์มันแตกนะครับมันก็กินเนื้อไปหน่อย เอาละครับนี่ก็เป็นอีกวันนะฮะ กับ Nissan Big M เครื่อง BD25 นะ โอเค หลังจากตรวจพบว่าประเก็นฝาสูบแตกนะ ผมก็เอา ฝาไปจัดการรอยที่ประเก็นแตกนะ มันก็เข้าเนื้อฝากินเนื้อฝาไปหน่อยนะ 2 3 อันนี้ทำใหม่หมดเลย ส่วนอันนี้เป็นประเก็นนะครับ นี่ นิสสันนะครับ อันนี้เป็นประเก็นเหล็ก พูดถึงฝาสูบกันหน่อย หลังจากเราทำการปาดนะ ฝาสูบจะหน้าบางลงใช่ไหมฮะ มันจะไปชิดวาล์วนะ พอจะไปชิดวาล์วเนี่ย เขาก็แนะนำให้ ทำบ่าลงหน่อยนะ เอาบ่าวาล์วลงไปหน่อยนะ ผมก็จัดการตามนั้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฝา วาล์วตัววาล์วมันจะโปนขึ้นมานะ มันจะสูง เพราะเราเอาหน้าฝาสูบลงนะ ก็ตอนนี้ฝาสูบสวยละ ไม่ผุเลยนะ รอยเนี้ยนะ รอยนี้ไม่มีผุนะ ก็ตามนั้นเดี๋ยวจัดการล้างฝาสูบ ล้างเสื้อสูบ ล้างเกลียว สเต็ปผมนะ ล้างเกลียวด้วย หล่อลื่นเกลียว แล้วก็ซ้อมเกลียวก่อน ก็คือ ซ้อมเกลียวด้วยตัวน็อตมันเองนะครับ ก็ พอลื่นเป็นที่มั่นใจแล้ว เดี๋ยวเรามาประกบฝาสูบกัน เอาละครับ วันนี้เราก็มาต่อกันอีกวันหนึ่งนะฮะ ก็ ผมใส่ฝาสูบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนคลิปการขันฝาสูบเนี่ยผมแยกคลิปไว้ให้เลย อีกคลิปหนึ่งเดียวๆเลยนะฮะ อันนี้ผมใส่ฝาสูบเสร็จแล้ว อันนี้ใส่ตัวกระเดื่องเสร็จแล้ว ตัวกดวาล์ว ต่อไปผมจะตั้งวาล์วนะ เพราะว่า ฝาที่ปาดมานะ มันยุบแล้วก็ทำให้วาล์วมันโผล่นะ ก็เลยต้องทำบ่าวาล์วใหม่ ก็เลยวาล์วยัน อันนี้ผมคลายออกมาหน่อยละ เดี๋ยววาล์วยันทุกตัวเลยตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวผมจะตั้งวาล์วนะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบมาได้ ขนาดนี้แล้วนะ ถ้อยเสียไดชาร์จอะไรเกือบหมดแล้ว ฝั่งนี้เสร็จแล้ว เหลือใส่หม้อน้ำ แล้วก็เหลือแก้สายไฟสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องนะ สายขาดนะ น่าจะเกิดจากตอนที่เครื่องมันเดินไม่ครบสูบนะ ตอนที่มันเหลือ2สูบนะ มันสะบัดแรงสายไฟขาด แล้วก็เดี๋ยวหม้อน้ำเราเปลี่ยนใหม่ อันนี้ใบเก่า ใบใหม่ซื้อมาแล้ว ก็วันนี้ไม่ทันติดเครื่องนะ วันนี้6 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเลิกงานละ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ติดเครื่อง เครื่องติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องติดเลยกำลังไล่อากาศระบบน้ำอยู่ โดนน้ำไป8 ลิตรกว่านะรุ่นนี้นะ ลองเร่งนิดๆดู เร่งนิ่มเดี๋ยวรันอินก่อน เอาละครับตอนนี้เครื่องก็สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ผมเติมน้ำมันเครื่องครบแล้วคันนี้ใช้น้ำมันเครื่อง7 ลิตรนะ เติมน้ำ8 ลิตรน้ำยาหม้อน้ำผมใส่ไปขวดเดียวก่อนนะขี่ไปก่อนแล้วก็อีกสักพักหนึ่ง เปลี่ยนถ่ายใหม่นะเพราะเสื้อสูบสนิมเยอะนะ แบบเยอะแบบรูถ่ายเสื้อข้างเสื้อสูบนี่ตันเลยนะ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกที สตาร์ทชึ่งเดียวติด น้ำมันหัวฉีดอะไรผมไล่หมดแล้วไล่อากาศหมดแล้ว เครื่องเดินดีเลย ไปดูท่อกัน ไม่มีควัน ไม่มีควันเลยนะ เดินไม่มีสะดุด เร่งดีครับ เดี๋ยวดูจากในรถนะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะคันนี้เข้ามาด้วยอาการ เครื่องสะดุดนะก็ประเก็นอกแตกนะ สูบ2สูบ3ไม่ทำงานนะเพราะ ถ้าประเก็นตรงกลางมันแตกเนี่ยมันจะเสียการทำงานถึง2สูบนะสูบ2กับสูบ3นะ รถคันนี้ น้ำไม่ดันน้ำมันเครื่องไม่เข้าหม้อน้ำนะ น้ำไม่ดันความร้อนไม่ขึ้นนะ ก็ ประเก็นแตกล่องกลางอย่างเดียวเลยนะ พอล่องกลางเนี่ยสูบ2สูบ3นี่ดับไปเลย ที่มาเนี่ยมาด้วยสูบ1กับสูบ4นะ ที่ไหวมานะ ตอนนี้อัตราเร่งดี ผมออกไปลองขี่มารอบหนึ่งละ ก็ความร้อนไม่ขึ้นด้วย เท่าที่สังเกตนะ พอเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะ คันนี้ ความร้อนขึ้นน้อยมาก ขึ้นแบบ นิดเดียวเองอะขึ้นมาจากต่ำสุดมาขีดเดียว ก็หม้อน้ำมันเย็นขึ้นนะ แล้วก็ผมแทงเสื้อสูบไปไอ้ที่รูมันตันนะ รูถ่ายน้ำข้างเสื้อนะ ก็ แทงจนโล่งเลย หมดน้ำไปเป็น10 ลิตรนะ คันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เครื่องไม่มีความซับซ้อนนะฮะ เครื่องรุ่นเก่า ก็ถ้าหาจุดเจอก็จบเลย คันนี้ผมทำมาตั้งแต่ป้ายแดงนะ ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะ ก็ ทำตั้งแต่สมัยเตี่ยผมยังอยู่นะ แล้วก็เมื่อ6 ปีที่แล้วแหวนหัก เรามาเปลี่ยนแหวนกัน เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาร์ป แล้วก็ขี่มา 5-6 ปี แล้วก็มาประเก็นแตกเนี่ยแหละ ก็ตามนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ